ความหวังของแฟนบอลปีศาจแดงยังคงริบหรี่ครับหลังจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดรังพ่ายวูล์ฟแฮมป์ตัน0-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่งผลให้กระแสความกดดันถาโถมเข้าใส่รูเบนอโมริมหนักขึ้นเรื่อยๆ แม้เมื่อกลางสัปดาห์ครับเพิ่งจะสร้างปาฏิหาริย์พาทีมเอาชนะโอลิมปิกลียงในช่วงต่อเวลาพิเศษ 5-4 รวมผล 2 นัด 7-6 ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จทว่าเกมในลีกครับอโมริมเลือกพักแข้งหลายรายเพื่อโฟกัสในบอลยุโรปส่งผลให้ผลงานในพรีเมียร์ลีกทรุดหนักเข้าไปอีกครับหลังจากพ่ายคารังต่อหมาป่าจากประตูชัยครับลูกฟรีคิกของพาโบซาลาเบีย ล่าสุดครับ Sky Sport เผยสถิติสุดเจ็บปวดครับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับภายใต้การคุมทีมของอโมริมดังนี้ครับ 1. การแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในรอบหลายปีแมนยูไนเต็ดครับแพ้ในลีกไปแล้ว 15 นัดในฤดูกาลนี้มากกว่าฤดูกาลในยุคของเอริกเทนฮากครับที่แพ้ไป 14 นัดทั้งฤดูกาลซึ่งถือเป็นสถิติความพ่ายแพ้มากที่สุดในยุคของพรีเมียร์ลีก 2. แพ้เกมเหย้าเยอะสุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ฤดูกาลนี้ครับแมนยูแพ้เกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 8 นัดเป็นรองแค่สถิติสูงสุดของสโมสรในฤดูกาล 1962-63 ที่ครั้งนั้นครับแพ้ในบ้านไปถึง 9 นัด 3. ยิงประตูน้อยจนน่าใจหายใน 22 เกมพรีเมียร์ลีกที่อโมริมคุมทีมครับแมนยูนั้นยิงไม่ได้ถึง 9 นัดมีเพียงเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมที่ตกชั้นที่มีสถิติยิงไม่ได้มากกว่าในช่วงเวลาเดียวกัน 4. ฮอยลุนยังคงฟอร์มฝืด ลัสมุสฮอยลุนครับลงเล่นตัวจริงไปแล้ว 31 นัดในทุกรายการแต่ยิงได้เพียง 6 ประตูและนับตั้งแต่ปี 2025 ครับเจ้าตัวยิงได้แค่ 1 ลูกเท่านั้นจาก 28 นัดหลังสุด 5. แนวรับรั่วครับแม้จะพยายามปรับแผนเกมรับหลายรูปแบบครับแต่ผีแดงของอโมริมยังคงเสียประตูเฉลี่ยครับมากกว่า 1.5 ประตูต่อ 1 นัดซึ่งถือว่าแย่กว่าสมัยที่ลาฟลังนิกคุมทีมเมื่อปี 2022 6. ผลต่างประตูได้เสียที่ติดลบทีมเนี่ยเสียประตูเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกครับมีเพียงแค่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เสียประตูมากกว่าเพียง 2 ลูกผลต่างประตูได้เสียของยูไนเต็ดนั้นติดลบและเป็นอันดับ 5 ที่แย่ที่สุดในลีก 7. วูฟของเปเรล่าครับเก็บแต้มแซงแมนยู นับตั้งแต่วิกเตอร์เปเรล่าเข้ามาคุมทีมวูฟเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมทีมเก็บแต้มไปแล้วครับ 29 คะแนนมากกว่าผลงานของแมนยูในช่วงเดียวกันถึง 13 แต้ม 8. ผลงานอโมริมในพรีเมียร์ลีกยังน่าเป็นห่วงอโมริมครับคุมทีมในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 22 นัดชนะ 6 เสมอ 5 และแพ้ถึง 11 นัดซึ่งเป็นสถิติความพ่ายแพ้มากกว่าที่เขาคุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอนทั้งหมดทั้ง 114 นัดในลีกโปรตุเกส 9. เมื่อไม่มีบรูโน่ครับทีมไม่ชนะเลย ใน 6 นัดล่าสุดที่ไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสลงสนามเป็นตัวจริงแมนยูไม่ชนะใครเลยครับโดยเสมอ 1 นัดและแพ้ถึง 5 นัด จุดนี้สะท้อนถึงความสำคัญของกัปตันทีมชาวโปรตุเกส แม้รูเบน อโมริมครับจะพาแมนยูผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกได้สำเร็จ แต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกกลับดิ่งลงอย่างน่าตกใจ หลังแพ้คารังต่อวูฟท่ามกลางเสียงวิจารณ์และแรงกดดันกุนซือชาวโปรตุเกสครับต้องเร่งกอบกู้สถานการณ์ ก่อนที่ฤดูกาลจะกลายเป็นฝันร้ายของแฟนบอลปีศาจแดงอย่างแท้จริง